สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งควายแม่หลงครับพี่น้อง ควายพ่อทรงเหรอครับพี่น้องเพิ่นบ่อยู่ครับตอนนี้เพิ่นลงไปกรุงเทพครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง ควายหลายเนาะ เจ้าของควายก็บ่อยู่ดอก ก็จ้างพี่ๆน้องๆเพิ่นล่ะครับเบิ่งให้ครับพี่น้อง ตัดหญ้าครับ ก็เฟื่องแน่ล่ะครับพี่น้องคันซั่นก็บ่ไหวแล้วครับหลายโตครับพี่น้อง
โอ้ จอดเลยบัด ควายบาดจักโตก็ สิบแปด เออ ได้ หาหญ้าแต่ละมื้อบาด อันบ่มีเฟียงก็เลย ตาย เอ้ย อ้าวเพื่อนน่ะ
ก็ดีอย่างหนึงครับพี่น้อง
เฮ็ดกัน
เอาไปล่ามทงนี่ครับบ่มีหญ้าบ่มีต้นไม้เลยครับนี่แปลนมิ่นลิ้นครับพี่น้องเอ้ยดีครับ เล่มอยู่ตลอดครับพี่น้องควายกินเปลี่ยนครับ เล่นน้ำจนว่าเป็นค่ำครับพี่น้องสามีสาอยู่ในขอกครับพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ค้างไว้แล้วครับพี่น้อง ค่าเขาเนาะทงหน้าครับพี่น้อง ขังคอกครับ
ว่า
ได้ยังกินง่ายเจ้า
บู๊แน่นอนแต่ว่า